นี่ค่ะทุกคน พามาอัปเดต ไม่อยู่ห้องมา 5 วัน 4 วัน 5 วันนะคะ เนี่ยค่ะ ดูผลงานเขานะคะ เขาแตกออกมาจากไข่แล้วค่ะ กลายเป็นลูกนก แตกทั้งสองฟอง ไข่ใบเล็กนิดเดียว ทำไมนกตัวใหญ่จังเลยอ่ะ เวลาแตกออกมาทำไมนกมันตัวใหญ่มาก ไข่มันทำไมเล็กๆ เอง แต่ทำไมนกตัวใหญ่จริงๆ นะคะ ดูค่ะ เขาจะไม่ได้อยู่กับเราเพราะเหตุผลนี้แหละ ขี้เต็มเลย เราสัญญากันแล้วไงว่า ถ้าขี้ใส่แล้วเราจะไม่ให้อยู่ด้วย บินได้เมื่อไหร่ล่ะ ย้ายบ้านเลยเด้อ ดู ตัวใหญ่มาก ไข่ฟองเล็กนิดเดียว นกทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย อีกนานไหมเนี่ยกว่าเจ้าจะโตจะบินได้อ่ะ โอ้โห ทำยังไงดีล่ะเรา ถ้ายกกระถางให้แต่ตอนนั้น ตอนนี้ก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหม ห้องเรามีแต่ขี้นกเต็มเลย ให้เฮาโชคเฮาหมานเด้อ มาอยู่นำเฮานะ บ่แม่นมาขี้เซ่อซื่อๆ เด้ ประหลาดใจตรงที่ว่า ไข่ฟองนิดเดียว เวลานกออกมาทำไมใหญ่ขนาดนี้ ลูกนกพิราบค่ะ ไข่สองฟอง ไข่สองใบ ลูกนกก็สองตัวค่ะ ดูนะคะ เต็มรังที่แม่ทำไว้พอดีเลย ไม่อยู่ห้องตั้งแต่เย็นวันศุกร์นะคะ กลับมาเช้าวันพุธ นกเป็นลูกเป็นตัวแล้วค่ะ แตกออกมาจากไข่เรียบร้อยสมบูรณ์ ตัวใหญ่มาก ไม่ได้เลี้ยงนะคะเนี่ย แค่ขอมาอาศัย ถ้าขี้ใส่เยอะๆ สงสัยเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะจ๊ะ อัปเดตค่ะ อัปเดต ออกมาเป็นตัวแล้วค่ะ